3 พฤศจิกายน 2566 นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยถึง มติคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบขถึงมาตรการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ที่ยังไม่มีการอนุมัติว่า รัฐบาลไม่ได้ปฏิเสธการช่วยเหลือ แต่จะใช้เครื่องมือตัวใหม่ในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวให้ อาทิเช่น กลไกของสหกรณ์ซึ่งถือว่ามีการทำงานที่ใกล้ชิดกับเกษตรกรในพื้นที่มากที่สุด ปัจจุบันมีสหกรณ์ที่มีศักยภาพสามารถเข้ามามีส่วนในการช่วยเกษตรกรชาวนาได้ 500-600 แห่งทั่วประเทศ ส่วนการดูดซับผลผลิตของเกษตรกรธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส มีความพร้อมที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนอยู่แล้ว รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันสามารถทำได้ทันที หากเกิดกรณีที่ราคาข้าวของเกษตรกรมีราคาลดลง ราคาข้าวในปัจจุบันยังอยู่ในระดับสูง ซึ่งเป็นที่น่าพอใจอยู่ ทำให้มาตรการอุดหนุนต่างๆ อาจยังไม่มีความจำเป็นต้องรีบออกมามากนัก โดยคณะกรรมการนบขจะมีการประชุมเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกเดือน เพื่อให้มีโอกาสรายงานสถานการณ์และออกมาตรการที่มีความจำเป็นได้ทันท่วงที หากเกิดกรณีที่ราคาข้าวตกต่ำ หรือมีประเด็นที่ต้องให้ความช่วยเหลือและพิจารณาแบบเร่งด่วนเกิดขึ้น นายภูมิธรรมกล่าว เรื่องนี้ทุกท่านสามารถเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางฐานเศรษฐกิจประจำวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ